นั่นข้าวเย็น
รีบย่างเขาดิ
ข้าวข้าวข้าว โอ้ยเนื้อ
อ่า
ขอมั่ง มั่งมั่งมั่ง มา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  ขอขอขออยากกิน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยขอมั่งเถอะ หิวเหลือเกิน
นั่ง
เฮ้ย
โอ้โหเว้ยอย่ามาเสียมารยาทกับของกินซิ โดนกินแล้ว ห้ามออกมาจนกว่าจะนับครบหมื่นนะยะ
ไล่นี่หยุดเลยนะ
<laughs> นี่นะ <laughs>
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะออกไปเลย
อะไรเล่า ให้ตาย ทำไมต้องมาทำความสะอาดครั้งใหญ่หลังกินข้าวเย็นทุกวันนะเนี่ย มันน่าตะเพิดพวกนั้นออกจากบ้านซะจริงๆ เอ้ยสะอาดใสปิ๊ง เฮ้ยลูฟี่รอเดี๋ยวสิเจ้าบ้าดิ
เนย
ฮะ
อะไร
เฮ้
เร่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 
เฮ้ย
หัวหน้า
ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยมีแค่ตอนนอนเท่านั้นแหละที่ได้อยู่อย่างสงบ ต่อไปมาฝึกพิเศษกันก่อนนอน
ฉันต้องชนะ
เจ็บไม่จำสักทีนะ
มาเลย
จ้า
<laughs>
นี่แน่
คุณพูดคะ
โอ้ยบ้าจริง
ลูฟี่ยังไม่ตายใช่ไหม
พื้นเก่าจนผุเลยฮะ
ทำกันได้นะหน่อยแน่
พวกแก นอนแล้วนะ
เอาสิ